เครื่องยนต์เบนซิน m สอง เจ็ด หนึ่ง evo ความจุ หนึ่งจุดแปด ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว เทอร์โบชาร์จ ปรับ turbo boost ที่ หนึ่งจุดสอง บาร์ แรงม้าสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบ นิวตันเมตรที่ สองพัน ถึง สี่พันสามร้อย รอบต่อนาที อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ย สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร จุดเด่น เงียบ อัตราเร่งดี แรงบิดสูงในรอบต่ำ ขับสนุก ตีนปลายดี วิ่งทางไกลดีมากๆ จุดด้อย กล่อง อี ซี ยู เสีย เฟืองแอดวานซ์มีเสียงดัง ควันขาว น้ำหาย ฐานกรองน้ำมันเครื่องรั่ว ซึ่งคุณจะต้องสำรองค่าซ่อมประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท รวบรวมปัญหาของเจ้าเครื่องยนต์ om651 ดีเซลที่เลื่องชื่อของค่าย Mercedes-Benz ที่ผลิตระหว่างปี สองพันแปด ถึงปี สองพันสิบเจ็ด นั้น มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังเพื่อจะได้เป็นความรู้ก่อนที่จะซื้อ ไม่อยากซ่อมเป็นแสนหรือว่าไม่อยากซ่อมหลายแสนต้องดูว่ามันมีอะไรบ้าง นั่นก็คือ โซ่ timing สะพานดันโซ่ โช้คอัพโซ่ ประเก็นฝาวาล์วน้ำมันเครื่อง หัวฉีด มู่เล่หน้าเครื่องสายพานลูกรอกออยเครื่องออยเกียร์ เสื้อกรอง ฐานกรองน้ำมันเครื่องที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะ เจอแน่นอนเจอแทบทุกคัน เพราะว่าเป็นรถมือสองที่ใช้งานมา สิบ กว่าปีแล้ว โดยเฉพาะเลขไมล์ที่เยอะๆ อย่างเช่น สองแสน สามแสน และเจ้าของไม่ได้ซ่อมไม่ได้ดูแล อย่างเพียงพออย่างถูกต้องนี่เจอแน่นอน โดยเฉพาะหัวฉีดนะ หัวฉีดเปียโซ สี่หัวเนี่ย ประมาณหัวละ สองหมื่นห้าพัน บาทท่านผู้ชม ถ้ามันพังหัวฉีดตันหัวฉีดแตก สี่หัวเนี่ยว่ากันเป็นแสนนะ อันนี้ก็คือในส่วนของเฉพาะหัวฉีดอย่างเดียว และนอกจากนั้นเราก็จะมาเจอพวกโซ่ timing สายพานดันโซ่โช้คอัพโซ่ประเก็นฝาวาล์วน้ำมันเครื่องเนี่ย น้ำมันเครื่องก็ประมาณ ห้าพัน แล้วท่านผู้ชม นี่ฮะ นี่คือสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องรู้เพราะเป็นรถมือสอง และผมก็ได้รวมมาแล้วมาแล้วว่า ถ้าคุณจะเตรียมเงินสำรองซ่อมโดยเฉพาะในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ย คุณเตรียมเงินประมาณ หนึ่งแสน บาท หนึ่งแสน บาทบวกลบนะ ถ้าคุณโชคร้ายคุณก็จะเจอหัวฉีด แต่ถ้าหากว่าคุณโชคดีเขาซ่อมมาแล้ว คุณก็จะรอดไป แล้วก็เก็บเงินไว้ใช้ในการดูแลส่วนอื่น เพราะว่าปัญหาการรั่วซึมเนี่ยรับรองว่าเจอแน่นอน เพราะส่วนใหญ่ดีเซลเนี่ยเจอปัญหานี้แทบทุกคัน